จิตวิทยาสร้างภาพลักษณ์แบบผู้นำ คุณเคยสังเกตไหมครับว่า บางคนก็ยังไม่พูดอะไรเลย แต่ทุกคนในห้องนั้นก็หันไปมองเขา แค่ยืนเฉยๆก็รู้สึกถึงออร่าบางอย่าง ที่อบอุ่น มั่นใจ สงบนิ่ง สิ่งนั้นไม่ใช่โชคชะตา แต่มันคือจิตวิทยาแห่งออร่า ที่เราทุกคนนั้นสร้างได้ และวันนี้โอป้าจะพาคุณไปถอดรหัส จิตวิทยาแห่งผู้นำที่ไม่ได้สอนให้คุณพูดเก่งขึ้น แต่มันจะทำให้คุณมีพลังแม้ในความเงียบ ข้อ 1 พลังของการอยู่กับปัจจุบัน ผู้นำที่มีออร่านั้นไม่ใช่คนที่พูดเสียงดังเท่านั้น หรือว่ายืนสูงที่สุดในห้อง แต่คือคนที่อยู่กับคนตรงหน้าอย่างเต็ม 100%ก็คืออยู่กับปัจจุบัน เวลาคุณอยู่กับใครด้วยความตั้งใจจริง ไม่ใช่ว่าเล่นมือถือหรือว่าหันไปมองที่อื่น สมองอีกฝ่ายจะหลั่งออกซิโทซินทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัย เชื่อใจและเปิดใจฟังคุณ เพราะในโลกที่ทุกคนมัวแต่จ้องมองโซเชียลมีเดียโทรศัพท์ ความสนใจคือของขวัญที่มีค่าที่สุดที่คุณเนี่ยก็ให้ใครได้ครับ เวลาคุณคุยกับใครก็ตาม ให้จ้องตาให้มั่นคง ไม่ต้องจ้องแรง แค่อย่าหลบ ปิดเสียงโทรศัพท์ก่อนคุย หรือว่าเปิดสั่นก็ได้ เพื่อให้สมองคุณนั้นโฟกัสเต็มที่ ฟังโดยไม่คิดหาคำตอบ แค่ฟังจริงๆ บางคนนะครับอยากจะแนะนำพวกเขารู้สึกว่าตัวเองรู้มากกว่า เอาจริงๆนะครับ คนที่เขาเนี่ยปรึกษาเราบางครั้งเขาก็ไม่ต้องการคำแนะนำครับ เขาต้องการแค่ใครสักคนที่ฟังเขาจริงๆ จากหัวใจ คุณทำแค่นั้นพอครับ อย่าขัดนะอย่าต่อต้านนะอย่าตัดพ้ออะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับเขาหรือว่าอย่าดูแคลนเขา ให้เขารู้สึกว่าคำพูดของเขาเนี่ยมีความหมาย เมื่อคนรู้สึกว่าคุณนั้นฟังด้วยหัวใจ เขาจะเชื่อใจคุณรู้สึกปลอดภัยมากกว่าคำพูดใดๆครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณนะครับจะคุยกับใครก็ตาม ให้ถามตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้ฉันอยู่ตรงนี้จริงๆ หรือว่าแค่ร่างอยู่แต่ว่าใจลอยไปที่อื่น ข้อ 2 ความสงบคืออำนาจ คนส่วนใหญ่นะครับเข้าใจผิดว่าพลังจะต้องมาพร้อมกับเสียงดัง แต่สมองมนุษย์ถูกโปรแกรมให้เชื่อฟังคนที่นิ่งและสงบเท่านั้น เพราะเวลาคุณสงบในสถานการณ์ที่คนอื่นนั้นหวาดกลัว ตื่นตระหนก สมองคนรอบข้างก็จะรู้สึกว่า คุณเป็นที่พึ่ง คุณคือเสาหลัก ผู้นำเนี่ยไม่ต้องตอบทุกอย่างไวก็ได้ครับ แต่ตอบเมื่อพร้อมและสงบนิ่ง อย่าแข่งขันกับพลังของใคร ให้ควบคุมพลังของตัวคุณเอง เวลาที่คุณสงบ เวลาที่คุณเงียบ สมองอีกฝ่ายจะเริ่มฟังในสิ่งที่คุณยังไม่ได้พูด ความสงบในสายตา มันก็บ่งบอกถึงความมั่นใจในจิตใจ หรือแม้แต่การสงบคำพูดนะครับ เมื่อคุณนิ่ง คุณจะกลายเป็นศูนย์กลางของทั้งห้อง โดยอัตโนมัติ ข้อ 3 พลังสายตาที่มีสติ สายตาคือภาษาของจิตใต้สำนึกและเป็นหน้าต่างของจิตใจเรานะครับ เมื่อคุณมองใครด้วยสายตาที่นิ่ง มั่นใจ แต่ไม่ตัดสินพวกเขา สมองอีกฝ่ายเนี่ยจะหลั่งสารเคมีที่ชื่อว่าออกซิโทซิน และเซโรโทนินทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกสบายใจ ผูกพันกับคุณรู้สึกดีมากๆ อย่างน่าประหลาดใจกับตัวคุณครับ คุณอาจจะมองตาเพื่อเชื่อมนะครับ ไม่ใช่เพื่อควบคุม เพราะฉะนั้นมองเบาๆ มองด้วยอมยิ้มก็ได้ครับ มองไปอมยิ้มไป แล้วก็มองไปด้วยความรู้สึกที่ดี สายตาเนี่ยมันจะอุ่นๆเองครับ ใช้สายตาอ่อนโยน แต่ว่ามั่นคงและหนักแน่น การมองช้าๆทีละคน ตอนที่คุณเนี่ยอยู่บนเวทีหรือว่าห้องประชุมใหญ่นะครับ จะทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าถูกเลือก และพวกเขาเนี่ยก็มีความหมาย ที่สำคัญ ผู้นำเนี่ยจะต้องไม่หลบสายตา ไม่ใช่ว่าพูดไป สายตาเนี่ยวอกแวกหลบสายตาไปนะครับ สิ่งสำคัญคือจะต้องให้คนฟังเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณมั่นคง แม้จะไม่พูดอะไรเลย เทคนิคอย่างนี้ครับ สมมติว่าคุณอยู่หน้าห้องประชุมหรือว่าอยู่บนเวทีนะครับ ใช้เวลา 3-5 วินาทีครับ มองตาคนที่เขาฟังคุณอยู่ มองตาอีกฝ่ายนะครับ ค่อยๆมองช้าๆนะ ค่อยๆเหมือนกับแพนกล้องเลยครับ ค่อยๆแพนสายตาคุณนะครับ ไปทั่วๆห้อง สมองจะบันทึกภาพนั้นว่าคุณให้ความสำคัญกับพวกเขา คนฟังจะรู้สึกแบบนี้โดยกลไกสมองนะครับ ข้อ 4 คุณจะต้องมีภาษากายที่นิ่งและมั่นคง ไม่ใช่ว่าแกว่งแขนไป แกว่งแขนมา หรือว่าเอามือเนี่ยกำปั้นแล้วก็ปล่อย หรือว่าเล่นนิ้วนะครับ ไม่เอานะครับ การเคลื่อนไหวของคุณเนี่ยมันคือกระบอกเสียงอีกเสียงหนึ่งครับ คนที่ขยับเร็วเกินไปมันจะถูกตีความว่ากำลังวิตกกังวลไม่มั่นใจ รวมถึงเนี่ยทำตัวหลอกแหลกด้วยนะครับ แบบขยับไปขยับมาอันนี้เป็นต้น แต่คนที่เคลื่อนไหวช้า นิ่งแล้วก็มีจังหวะ สมองอีกฝ่ายเนี่ยจะอ่านโดยอัตโนมัติครับว่าคุณมีพลัง จงเดินให้ช้ากว่าปกติ 10% มันจะทำให้คุณดูสง่าทันที อกผาย ไหล่ผึ่ง และใช้มืออย่างมีจังหวะครับ ไม่ใช่ว่าใช้เยอะตลอดเวลา ยืนหลังตรงนะคางเชิดเล็กน้อย คือท่าของคนมั่นใจ การเคลื่อนไหวที่น้อยแต่ว่ามีเจตนา จะสื่ออำนาจได้มากกว่าคำพูดมากมายเลยนะครับ คนจะรู้สึกถึงความพร้อม ความมั่นใจจากร่างกายคุณด้วยการที่มองเห็นภายนอก ก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะประมวลผลจากการรับฟังคุณซะอีก คุณอาจจะซ้อมยืนหน้ากระจกครับวันละ 3-5 นาที อกผาย ไหล่ผึ่ง สงบนิ่ง สังเกตว่าท่าทางไหนครับทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมั่นใจมากที่สุดครับ ข้อ 5 น้ำเสียงเนี่ยเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งครับที่สะกดใจคนได้ คือทุกๆอย่างเนี่ยมันก็สัมพันธ์และก็เป็นองค์ประกอบซึ่งกันและกันนะครับ สมองคนเนี่ยจะจดจำโทนเสียงมากกว่าคำพูด เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้โทนเสียงเป็น ต่อให้คุณเนี่ยพูดไม่ค่อยเก่งนะ คนก็รับฟังคุณครับ เสียงที่นิ่ง มั่นใจ และมีจังหวะ จะทำให้สมองคนรับฟังหลั่งโดปามีน รู้สึกพึงพอใจแล้วก็อยากฟังต่อโดยอัตโนมัติครับ หรือแม้แต่เสียงทุ้มต่ำก็ทำให้คนรู้สึกมั่นใจในตัวคุณ เกรงขามในตัวคุณครับ จงอย่าพูดเร็วจนเกินไป เพราะสมองคุณจะรู้สึกว่าตอนนี้คุณเนี่ยไม่มั่นใจ คุณเนี่ยมีความกังวลอยู่ หรือว่าคุณเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวให้พร้อมก่อนจะขึ้นมาพูดครับ สิ่งสำคัญในเวลาที่พูดเนี่ยนอกจากอย่าพูดเร็วเกินไปแล้ว คุณอาจจะเว้นจังหวะ ก่อนที่คุณจะพูดประโยคสำคัญ เพื่อให้คำนั้นมีพลังมากที่สุด บางคนคิดว่าการพูดรัวๆเนี่ยคือมีพลังฉันดูเก่ง ฉันดูฉลาด แต่จริงๆแล้วพูดเว้นจังหวะ และพูด อันนี้มีเสน่ห์แล้วก็มีพลังมากกว่าครับ บางครั้งครับก็อาจจะมีช่วงที่คุณยิ้มตอนพูด ในบางบริบทที่มีเรื่องราวที่อาจจะทำให้อีกฝ่ายยิ้ม หรือว่าเรายิ้ม หรือเราเนี่ยอยากจะชักนำผู้ฟังให้เขายิ้มตาม เราก็อาจจะอมยิ้มด้วยครับ สมองอีกฝ่ายจะรู้ได้เลยครับว่าเนี่ยคือพลังงานบวกที่ไม่ได้เห็นแค่นะใบหน้าคุณเท่านั้น แต่เห็นรอยยิ้ม เขาก็จะเริ่มยิ้มตามครับ เสียงของคุณเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ใครบางคนรู้สึกดีขึ้นก็ได้นะครับ ในวันแย่ๆ อาจจะอัดเสียงตัวเองพูดประโยคง่ายๆนะครับ ในการฝึกสิ่งนี้นะว่าเสียงเราเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ฟังเสียงเราครับ เสียงเราแหลม ทุ้มต่ำ หรือว่าเบาจนเกินไป ค่อยๆฝึกครับ ตัวอย่างเช่นครับ เวลามาร์ตินลูเทอร์คิงพูดว่า I have a dream ทุกคำมีจังหวะ มีพลัง มีความศรัทธา เพราะเขาพูดจากศูนย์กลางหัวใจ ไม่ใช่ลำคอ ทำให้ผู้คนนะครับที่รับฟังเขาเนี่ยหยุดฟังเขาอย่างตั้งใจ ข้อ 6 ความอบอุ่นคือสิ่งที่ชนะใจคนได้ครับ คนจะเชื่อคุณได้ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกปลอดภัยกับคุณซะก่อน ผู้นำที่ดีเนี่ยไม่ใช่เป็นคนเก่งเท่านั้นนะครับ แต่จะต้องมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ด้วย เพราะสมองเนี่ยจะปิดรับทุกอย่าง ถ้าไม่รู้สึกว่าคนเนี้ยมีเจตนาดีหรือว่าเป็นผู้นำ จงเริ่มต้นครับ เวลาที่คุณพูดในห้องประชุมหรือว่าเวที เริ่มจากรอยยิ้มเล็กๆครับ เพราะมันส่งสัญญาณกับคนฟังโดยอัตโนมัติเลยว่า ฉันเนี่ยปลอดภัย ฉันไม่เป็นภัยสำหรับคุณนะ จากนั้นพูดขอบคุณหรือว่าชมก่อนเสนอความเห็น เช่น สมมุติว่าคุณขึ้นเวทีใช่ไหมครับ จ้องตาพวกเขาอย่างอบอุ่น อมยิ้มเล็กน้อย แล้วก็พูดว่า ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ ผมรู้ว่าคุณเนี่ยเดินทางมาจากต่างจังหวัด หรือว่าอาจจะหยุดงานนะเพื่อมาฟังสิ่งนี้ ขอบคุณจริงๆครับ ให้พูดประโยคประมาณนี้ครับ แล้วก็อย่าใช้เสียงในเชิงวิจารณ์หรือว่าตำหนินะครับ แต่ให้ใช้เสียงเชิญชวนแล้วก็ทุ้มต่ำจะดีกว่า ความอบอุ่นเนี่ยไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอนะครับ มันทำให้คุณน่าเคารพสำหรับใครหลายคน เมื่อคุณทำให้ใครนะครับ เขารู้สึกปลอดภัย เขาก็จะยอมเปิดใจให้กับคุณเองครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าข้อ 7 ครับ ความมั่นใจเนี่ยมันเกิดขึ้นกับตัวคุณ มันมีมูลค่ามากกว่าคำพูดหลายล้านคำครับ เพราะฉะนั้นความมั่นใจจะเกิดได้จากไหน ความมั่นใจเนี่ยเกิดได้จากภายในครับ ก็คือ inner confidence นะมันไม่ใช่การแสดงนะ มันคือหัวใจคุณเนี่ยมันคิดยังไง มันก็แสดงออกแบบนั้น อันนี้จะดีกว่านะ ดีกว่าการที่เราเนี่ยต้องมาเล่นละครหรือว่าเฟกว่าเราดูมั่นใจ ผู้นำที่แท้จริงเนี่ยครับ เขาไม่ต้องทำให้ตัวเองดูมั่นใจ เพราะเขารู้ว่าเขามีคุณค่า เห็นไหมครับ สิ่งที่ทำให้เรามั่นใจส่วนหนึ่งก็คือเราจะต้องรู้สึกมีคุณค่าซะก่อน ไม่ว่าจะเป็นแง่ของความรู้ประสบการณ์นะ ความสามารถของคุณต้องมั่นใจครับ สมองคนเรานะครับ มันมีระบบบางอย่างนะครับ มันมีเซลล์ประสาทกระจก เมื่อคุณมั่นใจในตัวเอง สมองอีกฝ่ายเนี่ยจะสะท้อนพลังนั้นกลับมาโดยอัตโนมัติ คือถ้าคุณมั่นใจเขาก็มั่นใจนะ คนฟัง ความมั่นใจเนี่ยไม่ใช่แค่พูดเสียงดัง หรือว่ายืดอก แต่มันคือการที่คุณเชื่อในสิ่งที่คุณพูดครับ และไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเชื่ออีกนะเพราะฉะนั้นมันไม่มีดีที่สุดหรอกครับ คุณแค่เชื่อว่าสิ่งนี้มันดีสำหรับคนที่รับฟัง ใช้หัวใจพูดมันครับ และที่สำคัญครับ จงหยุดเปรียบเทียบตัวคุณกับใคร เพราะทุกครั้งที่คุณเปรียบเทียบนะครับ สมองอีกฝ่ายนะที่เป็นคนรับฟังเนี่ยจะหลั่งความเครียดครับ จะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลครับ มีความเครียด มีความกดดัน เอ๊ะทำไมผู้พูดเนี่ยจะต้องไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ จะต้องบัฟคนนั้นคนนี้นะ พูดแต่ตัวคุณก็เพียงพอแล้วนะครับ หากจำเป็นต้องยกตัวอย่าง ก็ยกตัวอย่างที่มันเหมาะสมนะครับ เช่นงานวิจัย หนังสือ หรือว่าคนสำเร็จระดับโลกนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในหลุมที่พอดีนะครับ จงพูดในสิ่งที่คุณอาจจะมีประสบการณ์ แล้วก็เชื่อมันจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่คนอยากได้ยิน คือ 90% ครับ คนส่วนใหญ่อยากพูดในสิ่งที่คนอยากได้ยิน เอาจริงๆครับ มันไม่มีดีที่สุดหรอกนะ ต่อให้วันนี้คุณเป็นคนที่พูดเก่งนะ คุณเป็นคนที่ดังมากเลยนะ ในการทำพอดแคสต์ หรือคนเป็นแบบเป็นครีเอเตอร์ที่ดังมาก ก็ใช่ว่าทุกคนอยากจะฟังเสียงคุณ หรือว่าอยากจะฟังทุกอย่างที่คุณพูด โอป้าแนะนำนะครับ เป็นตัวเองนะ เพราะโอป้าเองก็ไม่ได้ดีที่สุดเหมือนกัน โอป้าก็พูดในแบบที่โอป้าพูดนะ เป็นตัวของตัวเอง มันก็จะมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบครับ แต่จำไว้ว่าทุกครั้งที่คุณเนี่ยทำอะไรก็ตาม มันดีที่สุดแล้ว คุณแค่ขยับไปทีละ step by step ค่อยๆดีขึ้น เพียงพอแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยโอเค คนนี้บอกว่าเสียงไม่เพราะ โอเค ต้องมานั่งปรับเสียงตัวเอง คนนี้บอกว่าเสื้อผ้าเนี่ยใส่ไม่สวย ต้องมานั่งปรับเสื้อผ้านะ คุณทำให้ทุกคนพอใจไม่ได้จริงๆครับ และที่สำคัญครับ คนที่มีอาการไม่มั่นใจเนี่ยเขามักจะพูดว่าฉันมั่นใจ แต่คนรอบข้างจะรู้สึกได้เอง เพราะฉะนั้นความมั่นใจเนี่ยไม่จำเป็นต้องพูดกับคนฟังก็ได้ครับว่าฉันมั่นใจ แต่มันคือสายตานะครับ ท่าทาง น้ำเสียงครับ เมื่อคุณนั้นมีความสงบนะมีความเป็นตัวเอง คนจะเริ่มรู้สึกว่าคุณปลอดภัย คุณคือผู้นำ คุณมีภาพลักษณ์ที่เป็นเสาหลักให้พวกเขาเนี่ยยินดีรับฟัง คือเอาจริงๆนะผู้คนเนี่ยเขามองหาผู้นำในแง่ใดแง่หนึ่งของชีวิตอยู่เสมอครับ เช่นผู้นำทางจิตวิญญาณนะผู้นำทางแง่ของธรรมะ ผู้นำในแง่ของการตลาดออนไลน์หรืออะไรก็ตาม คุณแค่ทำหน้าที่เป็นเสาหลักครับ หลักๆก็คือการเป็นตัวเองนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นมันคือเสน่ห์ครับ มันคือ charisma นะครับ มันคือออร่าบางอย่าง ที่คุณแทบไม่ต้องแบบไปพยายามประกาศเลยครับ มันมีเสน่ห์ในตัวมันอยู่แล้วนะครับ ข้อ 8 พลังแห่งการนิ่งก่อนที่คุณจะตอบอะไรบางอย่างกับใครสักคน คือบางคนเนี่ยใครมาคนถามปุ๊บตอบปั๊บนะครับ อับดุลเอ้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในจิตวิทยาการพูดนะ ช่องว่างระหว่างคำเนี่ยคืออำนาจซ่อนอยู่ เวลาคุณนิ่งก่อนตอบนะครับ สมองอีกฝ่ายก็จะตีความว่าคุณกำลังคิดอย่างลึกซึ้ง และนั่นก็คือเหตุผลที่ผู้นำทั่วโลกไม่รีบตอบครับ แต่เว้นช่วงให้คำพูดของตัวเอง ซึมเข้าใจคนฟัง คุณอาจจะเว้นจังหวะก่อนตอบ 1-2 วินาที และสมองอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าคุณมีน้ำหนัก เวลาพูดในที่สาธารณะนะครับ เว้นช่วงหลังประโยชน์สำคัญ เพื่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนในอารมณ์ อย่ากลัวความเงียบครับ อย่ากลัวจังหวะ เพราะความเงียบคือสนามพลังของผู้นำ คนที่ควบคุมจังหวะได้ คือคนที่ควบคุมพลังงานของทั้งห้องได้ครับ คุณจะกลายเป็นคนที่คนฟังเนี่ยเขาอยากจะให้คุณพูดต่อรอฟัง แทนที่จะขัดจังหวะคุณนะครับ ข้อ 9 ศิลปะของคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ Inspiration Communication นะครับคำพูดของผู้นำเนี่ยไม่ได้ถูกจดจำเพราะความซับซ้อน แต่มันทรงพลังเพราะว่าความเรียบง่ายที่กระแทกใจ คุณจะเห็นว่าผู้นำหลายคนบนโลกใบนี้ จะมีคำพูดหรือว่าประโยคครับ ที่สร้างแรงบันดาลใจ เต็มทั้ง YouTube เต็มทั้ง TikTok เลยครับ คุณก็กดฟังได้ พิมพ์คำว่า motivation ใช่ไหมครับ โอป้าก็ฟังทุกคืนนะของฝรั่งนะเป็นการฝึกภาษาอังกฤษนะอีกทาง สมองคนเราเนี่ยจะชอบอะไรที่มันเป็นแบบเรื่องเล่านะครับ เรื่องราว ภาพนะหรือว่าประโยค หรือคำที่มันเชื่อมอารมณ์ครับ แบบว่าฟังแล้วมันทัดใจครับ เมื่อคุณพูดด้วยภาพหรือว่าเรื่องเล่านะ คนจะเห็นแล้วก็จำพูดด้วยภาพเนี่ย เช่น เรากำลังสร้างแสงกลางคืนที่มืด ดีกว่าคำว่าเราจะทำงานหนัก หรือฝึกใช้คำพูดที่กระตุ้นอารมณ์ครับ เช่น กล้าหาญศรัทธา เริ่มต้นใหม่ และพูดด้วยน้ำเสียงที่สะท้อนอารมณ์ที่คุณอยากจะให้คนรู้สึก ถ้าคุณต้องการให้คนกล้าหาญเนี่ย คุณก็ต้องใช้โทนเสียงที่มันดูกล้าหาญนะครับ คุณอยากให้คนลึกซึ้งเนี่ย คุณก็ต้องพูดเสียงซอฟต์ลงมาหน่อยนะ ให้คนลึกซึ้งนะครับ และสุดท้ายจบด้วยประโยคนะที่เป็นแรงบันดาลใจหรืออาจจะเป็นคำคมสั้นๆครับ ที่คนจำได้แต่มันทัดใจ ไม่จำเป็นต้องให้คนฟังเข้าใจครับ นะ สิ่งสำคัญคือทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่ามันทัดใจนะก็เพียงพอแล้วนะครับคำพูดของคุณเนี่ยจะติดอยู่ในใจคนหรือแม้แต่ประโยคนะเหมือนบทเพลงที่ทำให้พวกเขาเนี่ยเผลอฮัมในหัวนั่นเองเขาจะจำคำพูดคุณไปเปลี่ยนชีวิตหรืออะไรก็ตาม ข้อ 10 พลังของความน่านับถือ ผู้นำที่แท้จริงไม่ใช่คนที่เก่งกว่าหรือว่าเหนือกว่าใครนะครับแต่คือคนที่คนอื่นเนี่ยอยากให้เขาอยู่เหนือครับเพราะรู้สึกว่าถูกยกให้สูงขึ้นด้วย ในทางจิตวิทยาครับเขาเรียกว่า respectful แน่นอนว่าการมีอำนาจเนี่ยโดยไม่ทำให้ใครเนี่ยรู้สึกด้อยค่าเป็นสิ่งที่ดีครับ จงพูดจากระดับเดียวกับคนไม่ใช่ไปสั่งคนหรือว่าอวดฉลาดอวดดีใส่คน และที่สำคัญควรใช้คำแบบประเภทเชิญชวนนะครับมากกว่าคำสั่ง จงฟังความคิดเห็นของคนที่เขาฟังคุณอย่างจริงจังสมมติกรณีที่เขามีคำถามกับคุณนะครับในห้องประชุม แล้วค่อยให้ทิศทางสำคัญคือฟังให้จบครับทำความเข้าใจแล้วค่อยตอบก็ได้นะครับไม่ต้องรีบนะต่อมาครับแสดงความมั่นใจโดยที่คุณไม่ลดคุณค่าคนอื่น เวลาที่ใครนะครับมีความเห็นกับคุณหรือว่าสอบถามคุณเนี่ยตอบเขาด้วยมารยาทที่ดีนะครับแสดงความมั่นใจในการรับฟังแล้วก็ตอบกลับ อำนาจที่แท้จริงเนี่ยคืออำนาจที่ทำให้คนรอบข้างเนี่ยเขารู้สึกมีคุณค่าจนเขาอยากจะเดินตามคุณครับ คุณจะกลายเป็นผู้นำที่ทั้งได้รับความเคารพและความรักไปพร้อมๆกัน แทนที่จะพูดว่าคุณเนี่ยควรทำแบบนี้นะคุณเอลองพูดว่าคุณเอครับถ้าเราเปลี่ยนแบบนี้ดีไหมครับคุณคิดว่ายังไงครับ มันคือการเปิดพื้นที่ไม่ใช่การกดทับใครบางคน และสุดท้ายนะครับผู้นำที่สร้างภาพลักษณ์ที่เป็นผู้นำที่แท้จริงจะต้องมีความมั่นคงทางอารมณ์ครับ อารมณ์เนี่ยแพร่เชื้อได้นะถ้าเกิดว่าคุณอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์เสียมันก็แพร่เชื้อไปที่คนฟังได้เช่นเดียวกัน เมื่อคุณนิ่งอารมณ์นั้นก็จะแพร่ไปยังทุกคนรอบตัวเขาก็จะตั้งใจฟังคุณครับ นี่คือเหตุผลที่ผู้นำที่มีอารมณ์มั่นคงจะทำให้ทีมหรือว่าผู้ฟังรู้สึกปลอดภัย เวลามีปัญหาเนี่ยอย่าตอบทันทีให้ตอบหลังอารมณ์สงบ จงแยกเหตุการณ์ออกจากตัวตนเพื่อไม่ให้โดนลากลงไปในอารมณ์ จงยอมรับอารมณ์ของตัวเองแต่ไม่ปล่อยให้อารมณ์ชักนำ ความนิ่งคือการฝึกฝนไม่ใช่พรสวรรค์ เมื่อคุณนิ่งในวันที่คนอื่นนั้นหวาดกลัวสั่นคลอนคนเนี่ยจะเริ่มมองหาพลังปลอดภัยจากคุณในทุกๆวิกฤตครับคุณจะเป็นผู้นำที่ทุกคนเนี่ยอยากจะใช้เวลาอยู่ด้วยนะอยากจะจดจำ สุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการพูดอะไรอย่างที่โอป้าย้ำนะครับจบด้วยการพูดด้วยพลังบวกครับอย่าปล่อยให้จบกลางอารมณ์ใช้น้ำเสียงอบอุ่นแล้วก็สายตาเชื่อมโยง สรุปนะในช่วงท้ายนะครับสิ่งที่อยากให้คนจำในการประชุมครั้งนั้นหรือว่าในการสัมมนาครั้งนั้น ยิ้มจากใจเสมอเพราะมันคือภาพสุดท้ายที่คนฟังเนี่ยเขาเห็นคุณก่อนที่จะจบการประชุมหรือว่าสัมมนานะครับคุณจะไม่ใช่แค่ผู้นำที่เป็นผู้ดีคนดีนะครับแต่จะกลายเป็นผู้นำที่คนเนี่ยถามหาแล้วก็อยากฟังอีกครับ เวลาจบการประชุมหรือว่าพูดกับทีม ให้พูดประโยคที่ทรงพลังครับ เช่น ผมเชื่อว่าพวกเราเนี่ยทำได้แน่นอน แล้วเงียบ พลังนั้นจะก้องอยู่ในอากาศครับ โดยสรุปแล้วนะครับ ออร่าเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่คุณพยายามมี แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นเอง เมื่อคุณสงบ มั่นคง และจริงใจ อย่าพยายามพูดให้คนเชื่อ แค่อยู่ในพลังที่คนรู้สึกว่าอยากจะเชื่อคุณ นั่นแหละครับ คือวิญญาณแห่งผู้นำตัวจริง เพราะสุดท้ายแล้วผู้นำตัวจริง ไม่ได้ทำให้คนหวาดกลัวหรือว่าอวดฉลาด หรือดูเก่งนะครับ แต่ทำให้คนเนี่ยอยากเดินตามเขาเป็นเหมือนเขา มีใครเห็นด้วยไหมครับ พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเห็นด้วย อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ